โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ที่คลิป ชาเลนจ์ perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เป็น Jane โรเมโรครับ เป็นสาวร่าง ร่างท้วมของเรานั่นเอง ต้องบอกว่าร่างท้วมของเรานั่นเองครับ ตาม perk ของ Jane มีอะไรบ้างนะครับ น้ำหนึ่งใจเดียวครับผม หนักแน่นแล้วก็ปะทะซึ่งหน้านะครับผม perk แรกครับ น้ำหนึ่งใจเดียวนะครับผมของ Jane ขณะที่เราเจ็บ และฮิวเพื่อนโดยไม่ใช้กระเป๋าฮิวนะครับฮิวจนเสร็จแถบความสำเร็จฮิวเราจะขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อนจะฮิวเราแค่ครึ่งเดียวก็หายเจ็บแล้วนะครับสำหรับ perk นี้น้ำหนึ่งใจเดียวนะ perk ที่สองครับหนักแน่น หนักแน่นนี่หลังจากปั่นไฟเสร็จนะครับจะไม่ทิ้งรอยเท้าเป็นเวลาสิบวินาทีคือ killer จะไม่เห็นรอยเท้าคือปั่นเสร็จปุ๊บเราวิ่งได้เลยประมาณนี้นะครับจะไม่ทิ้งรอยเท้าเป็นเวลาสิบวินาที perk ที่สามปะทะซึ่งหน้า perk นี้ ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูคลิปปาร์ตี้นรกบ่อยๆช่วงแรกๆเลยคือ perk stun ตู้นั่นเองนะครับภาษาชาวบ้านเวลาเราเข้าตู้ไปเนี่ย มันจะติดเอ่อ cooldown ก่อนก่อนที่เราจะใช้ perk นี้ได้นะพอ cooldown เสร็จปุ๊บพอเราใช้ killer มาหน้าตู้ปุ๊บเรากระโดดปุ๊บ killer ก็จะติด stun เหมือนโดนไม้เหมือนเอ่อเหมือนโดนเหมือนโดนไม้ประมาณนั้นแหละเหมือนโดนไม้เหมือนโดนแทงหลังอะไรประมาณนี้มันจะติดแบบยืนชะงักไป กี่วิอันนี้ผมไม่ทราบ คือเราเข้าตู้ก่อน เข้าตู้เสร็จปุ๊บพอครบสามวิ perk นี้ถึงทำงานพอ perk ทำงาน killer เดินผ่านเราโดด stun ตู้ก็จะ stun killer เป็นเวลาสามวินาทีนะครับแล้ว perk นี้จะติด cooldown หมดกำลังเป็นเวลาสี่สิบวินาสี่สิบวินาทีนะ สำหรับ perk ปะทะซึ่งหน้าหรือว่า stun ตู้เนี่ย combo perk นี้ที่ดีที่สุดผมยกให้เป็น perk นี้นะครับถ้าใครจะเล่นเอาไปใส่นะ ดีที่สุดแล้วนะครับมันจะมันมันจะแบบ combo กันสุดๆและ นี่ครับ รวดเร็วและเงียบงันโดดเข้าตู้จะไม่มีเสียงโดดครับจะไม่มีเสียงโดดถ้าเราไม่เอา perk นี้ไปอ่ะเราต้องเข้าช้าๆเข้าเบาๆใช่ป่ะแต่ถ้าเรา perk นี้ไปปุ๊บเนี่ยเรากระโดดเข้าปุ๊บมันจะไม่มีเสียงเสียงแจ้งเตือน killer เลย นะครับมันจะไม่มีเสียง นะ แล้วมันจะมี cooldown ยี่สิบวิเพราะฉะนั้นเหมาะกับ perk นี้มากเหมาะกันมากนะครับถ้าใครจะเล่น stun ตู้ปะทะซึ่งหน้าเนี่ยผมแนะนำเอา perk นี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสาม perk นี้ของ Jane ยังไงนะครับผม โอเคล็อกเกอร์แล้วลงเหล็ก พีระมิดเฮด เรื่องนี้ต้องเก็บนะเพื่อนโอเคปะ ถ้าเสร็จอาจจะโดนฟรี หนึ่งที เพราะแต่เขาแขวนช้าอยู่ โอ้ มาเลย ไม่เสร็จอีกเครื่องนู้น เสร็จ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  นี่ครับทุกคนเห็นป่ะได้ใช้แล้วสตันตู้ แล้วจะติดหมดกำลัง จริงแล้วครับ ประมาณนี้นะครับได้ใช้แล้วสำหรับ perk stun ตู้นะแล้วก็อีก perk นึง perk perk นึงอะไรล่ะอีก perk หนึ่งก็คือ ปั่นเครื่องเสร็จจะไม่ทิ้งรอยเท้าสิบวิ น้ำหนึ่งใจเดียวนี่มันต้องเจ็บก่อนถึงฮิวเพื่อนนะ ลองไม่บล็อกแล้วกัน โอ้แล้วเพื่อนสองคนฮิวเสร็จแล้ว พยายามจะให้ทุกคนได้เห็น perk นะ เห็นปะ อยู่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ เพราะ perk เราขั้นหนึ่ง ได้เห็นแล้วนะครับผม ถ้าขั้นสามมันก็จะเพิ่มเขาว่าเพิ่มมา มาขึ้นครึ่งหนึ่งเลย ประมาณนี้นะครับผม ทำปั่นแล้ว What the fuck? โซนโซนเครื่อง ได้ใช้สองครั้งแล้วโว้ย เอาเพื่อน โอเค ปลดล็อก achievement Jane อีก มันเป็น ไอ ดี ลูกค้าผมนะครับ อันนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ perk ของ Jane โรเมโรนะครับผม ปะทะซึ่งหน้าครับ น้ำหนึ่งใจเดียวแล้วก็หนักแน่นประมาณนี้เองปะทะซึ่งหน้าก็เข้าตู้ก่อน สามวิ cooldown ถึงใช้ perk นี้ได้แล้วก็จะเป็นหมดกำลัง สถานะหมดกำลัง สี่สิบ วินาทีนะครับผม อันนี้ถ้าเราเจ็บและฮิวเพื่อนโดยที่ไม่ใช้กล่องพยาบาลนะครับ จะทำให้ เรารักษาเราไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้มันต้องขั้นขั้นต้องขั้นสามนะมันจะเยอะ อันนี้มันขั้นหนึ่งเองครับ มันก็เลยได้แค่นั้นนะ อย่างที่เห็นใน perk อันนี้ก็จะเป็นหนักแน่นคือจะไม่ทิ้งรอยเท้า สิบ วินาทีในเมื่อเราปั่นเครื่อง เสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วย ยังไงก็ขอตัวก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ